โอ้ ใช้ได้อยู่นะเนี่ย ชืบ อันนี้อุปกรณ์ <laughs> หาปลาไหลนะครับเป็นเบ็ดสำหรับล่อปลาไหลนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปล่อปลาไหลนะครับ <coughs> ไม่ได้ล่อไกลที่ไหนแล้วก็ในบ่อตัวเองนี่แหละ ฤดูนี้นะครับ ฤดูนี้ปลาไหลเขาจะอาศัยอยู่ในรูนะครับเขา จะทำรูเนาะแล้วก็เข้าไปอยู่ในรู อันนี้ผมล่อไว้สองอัน แต่ได้ไปตัวหนึ่งแล้วนะแต่มีอีก2รูนะครับด้านนู้น <coughs> เนี่ยเขาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละริมตลิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาหา ดูอยู่ว่ารูเขาอยู่ลักษณะยังไงเนาะแต่ตรงนี้อ่ะเอาไว้1อัน เหยื่อที่ใช้นะครับผมใช้เขียดนะครับ เขียดก็จับเอาริมนี่แหละริมบ่อน้ำตัวเองนี่แหละ จริงๆแล้วใช้ได้หลายชนิดนะครับเหยื่อใช้หัวหอยก็ได้ ใช้มันหมูก็ได้ใช้เนื้อหมูก็ได้นะครับแต่ว่าที่กิน ง่ายสุดแล้วก็เป็นของที่เราไม่ต้องไปซื้อนะครับที่หาได้จากธรรมชาติก็รู้สึกว่าจะเป็นเขียดนี่แหละ อย่างผมก็มีหลักคิดอยู่เนาะว่า เราพึ่งพาธรรมชาติเนี่ยพึ่งพาอาหาร ธรรมชาติเนี่ย จะหาปลาจากธรรมชาติง่ายสุดก็เหยื่อก็มาจากธรรมชาติเนาะ แต่ว่าอาจจะดูแบบ อันนี้เนี่ยนะตอนเกี่ยวเหยื่อเนาะแต่ไม่เกี่ยวให้ดูดีกว่าเนาะถือว่าเป็นการพึ่งพาธรรมชาติด้วยความเคารพแล้วกันเนาะเป็นวิถีชีวิตไป อ่ะก็เจออีกรูหนึ่งแล้วนะครับเขาจะอยู่ริมตลิ่งประมาณนี้นะครับ นี่นะครับรูเขาผมจะถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ ปองแสงนิดนึง เนี่ยประมาณนี้นะครับ มีน้ำ มีขุ่นๆออกมาด้วยน่าจะมีตัว เขาอยู่ประมาณนี้แหละริมตลิ่งนะครับ บางรูเราอาจจะต้องเอามือ คลำๆหาเนาะ แต่บางรูก็เห็นอยู่อย่างนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวใส่กันนะครับ เอาเหยื่อใส่กัน ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันเนาะ สัก20 นาทีแล้วว่าครึ่งชั่วโมงนะครับค่อยมาดูกัน มาลุ้นกันนะครับเขาน่าจะ กินเข้าไปลึกเลยนะตึงแล้วเนี่ย ยังดึงเข้าไปอยู่อ่ะปล่อยเขาดึงไปก่อนแล้วกัน คืออยากให้เขากลืนเหยื่อลงลึกๆก่อนนะครับ มันค่อยจะไม่พลาดเนาะเวลาดึงเนาะ ดูดิ ไม่ดึงละ ยังอยู่อยู่นะ ให้เขาดึงลงไปอีกสักหน่อย เดี๋ยวดึงเลยแล้วกันเนาะ หลุดนะครับ เนี่ยเขากินระแวงมากเลยอะ เดี๋ยวเอาลงไปใหม่ ก็ลากไปเหมือนเดิมแล้วนะ แต่รอบนี้ ให้เขากลืนลงไปลึกๆเลยทีนี้ <laughs> เอาเดี๋ยวสัก10 นาทีนะครับค่อยมาดูเขาแล้วกัน เมื่อกี้ก็ดึงขึ้นมามันก็ยังไม่กลืนเหยื่อเนาะ ก็มาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ไม่น่าพลาดนะครับ เพราะว่าผมลองดึงดูแล้วน่าจะอยู่นะครับ เขาน่าจะกลืนเบ็ดแล้วแหละเพราะเขาสู้มืออยู่อะ อยู่ไหมล่ะ น่าจะอยู่นะครับอย่างนี้อยู่ กลืนเบ็ดอยู่อย่างนี้ ค่อยๆเอาเขาขึ้นมา เอา อยู่ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย อุ้ยทำไมแผ่วๆลงอะ เอา หลุดแล้วเหรอ ทำไมเขาไม่สู้แล้ว ยังอยู่อยู่นะครับ แน่ทำให้ตกใจนึกว่าหลุดไปแล้ว ค่อยๆหมุนขึ้นมา อ้าวมาดูดิ โอ้ ใช้ได้อยู่นะเนี่ย ชืบ สองตัวแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ได้ตัวหนึ่งนะฮะ ตัวใหญ่กว่าตัวนี้ สองตัว โอเคได้ทำอาหารเมนูกันกินเที่ยงพอดี ก็น่าเดี๋ยว น่าจะผัดเผ็ดนะครับ นี่ผมเก็บเครื่องผัดเผ็ดไว้เตรียมไว้ตั้งแต่ 3-4 โมงเช้าแล้วนะเนี่ย นี่จวนจะเที่ยงพอดีนัดน้องไว้เที่ยง ว่าเดี๋ยวจะล่อปลาไหลไปผัดเผ็ดกินกันนะครับ อ่ะ มานั่งคุยกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนจะจากกันไปแม่กว่าจะได้นะเขาดึงไป 4-5 รอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลนี้นะครับ ฤดูกาลล่อปลาไหลเนาะ ปลาไหลพอช่วงปลายหนาวนะครับ เขาจะเข้ารูเนาะ เราไปใส่บ้างลันหรือว่าไปใส่ตุ้มเนี่ยก็จะไม่ค่อยเข้าแล้วแหละช่วงนี้ ก็จะเป็นฤดูกาลอย่างนี้แหละ ล่อ ปลาไหล รูเขาก็อยู่ตามริมตลิ่งแบบที่ผมพาดูไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตนั่นแหละการดำรงชีวิต ก็ถือเป็นการพึ่งพาธรรมชาติด้วย ความเคารพแล้วกันเนาะบางอย่างเราก็พึ่งพาจากธรรมชาตินี่แหละ บางอย่างเราก็เลี้ยงเอาบ้าง ปลูกเอาบ้าง พืชผักบางอย่างเนาะบางอย่างเราไม่มีเราก็แลกเปลี่ยนกับเพื่อนฝูงเรา สิ่งไหนไม่มีจริงๆเราก็ค่อยซื้อเอานะครับ ก็ใช้เงินนั่นแหละเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับ ก่อนจะจากกันนะครับ คลิปนี้ จะขอตัวไปเอาปลาไหลนี้ไปผัดเผ็ดเนาะ ก็จะ เล่าวลีเด็ดของอาจารย์โจนจันไดให้ฟังแล้วกันนะครับ ประโยค ปิดคลิปเนาะโอ้ผมชอบมากเลยประโยคนี้ของอาจารย์โจนจันได แกบอกว่าจริงๆแล้วนะครับปลาในเมืองไทยเนี่ยปลาน้ำจืดเนี่ย มีมากมายหลากหลายร้อยชนิดนะครับเป็นร้อยๆชนิดเลย แต่ละชนิดก็ปรุงอาหารแตกต่างกันออกไปนะครับให้รสชาติที่แตกต่างกันออกไป บางอย่างไปทำเมนูนี้บางอย่างทำเมนูนี้เนาะ แต่ว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยเราถูกฝึกให้กินแค่ ปลาเพียงไม่กี่ชนิดนะครับปลาดุกอย่างเงี้ย ทั้งที่จริงๆปลาดุกอร่อยนะครับยิ่งปลาดุกนาเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย เราถูกฝึกให้กินแค่ปลานิลนะถูกฝึกให้กินแค่ปลาทับทิม ปลาช่อนเลี้ยงอะไรประมาณนี้ ถ้าเรา หันมากินปลาจากธรรมชาติหรือว่าเลี้ยงปลา มีบ่อเลี้ยงปลาเป็นแมวเลี้ยงให้มันหลากหลายขึ้น เราก็จะได้ ชื่นชมกับรสชาติของปลาแต่ละชนิดเนาะที่หลากหลายขึ้นเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับพามาดูวิธีการล่อปลาไหลเนาะส่วนผมก็จะไปผัดเผ็ดแล้วแหละ เก็บเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเกือบไม่ได้ตัวที่2อ่ะไปแล้วนะครับคลิปนี้